นี้จะมีแต่ละท่านที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราด้วยนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเรามาพบกับท่านแรกเลยนะครับที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์และก็โอกาสทางอาชีพสำหรับทุกๆคนนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับคุณมะลิสุขเจริญครับผู้บริหารการตลาดในระดับ Director แผน Balance Team นะครับซึ่งจะขึ้นเวทีมาพบกับทุกท่านในหัวข้อก็คือโอกาสทางอาชีพสำหรับทุกๆคนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมะลิครับ
คิดจะทำนาให้ได้ข้าวต้องอยู่กับนา ถ้าจะกินปลาให้อยู่กับหนอง ถ้าจะเอาเงินเอาทองบอกให้มากอบโกยเอาที่จอยแอนคอยค่ะ วันละ1,000 ถึง 15,000 พอฉันมาแล้วฉันได้ฟัง แล้วฉันตื่นเต้น ตัวเองนะบอกได้เลยแต่ยืมเงินเขามาที่จอยแอนคอยได้แค่100 บาทนะคะ ทำไมฉันมีวันนี้ได้เพราะฉันอดทนไง ตั้งแต่พ.ศ. 46 วันที่ 23 เดือน 3 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ผู้แนะนำบอกให้ฉันว่าอะไรคะบอกให้มาเอาสตังค์ที่เขาติดหนี้อยู่ค่าจักรยาน นะคะ หลังจากนั้นดิฉันเองก็ไม่คาดคิดเลย ว่าดิฉันจะมีวันนี้ เพราะเกิดเป็นลูกของคุณพ่อครูสิริเนี่ยพ่อเนี่ยโคตรสุดๆเลยดุมาก พ่อเขาบอกฉันว่า ลูกต้องไปขับรถไถนานะเพราะพ่อไม่มีลูกผู้ชาย ดิฉันก็เลยบอกว่า พ่อฉันจะไปขับได้ไงฉันเป็นผู้หญิงพ่อฉันบอกว่าผู้หญิงผู้ชายต่างกันแต่เพศลูกต้องทำได้ทุกอย่างเหมือนผู้ชายค่ะค่ะตบมือให้คุณพ่อฉันด้วยค่ะ ค่ะ งานอื่นที่ฉันทำยากมาหมดแล้วแล้วไอ้งานจอยแอนคอยนี่มันง่ายง่าย นะคะหนังสือไม่เป็นอ่านไม่ออกมันลืมไปแล้วถูกไหมคะ แต่ทำไมฉันมีวันนี้ได้เพราะฉันเอาความเจ็บปวดที่ฉันเคยลำบากนั่นมาเป็นแรงเสียดทาน ตอนนี้ลูกชายก็ขึ้นตำแหน่งแล้วลูกสาวก็ขึ้นตำแหน่งแล้วนะคะนั่งอยู่ข้างล่างนะคะ ฉันบอกได้เลยฉันไม่ใช่ทำสู้เพื่อว่าพ่อแม่หรือว่าลูกชายฉันทำเพื่อประเทศชาติ อยากให้ทุกคนมีอาชีพที่ดี ไม่อยากให้ไปทำงานหนัก ไม่อยากให้ลำบากถูกไหมคะ ฉันเนี่ยบอกตรงๆทำมาทุกอาชีพกระเป๋ารถเมล์ก็เคยเป็นขายของก็เคยขาย แต่ทำยิ่งทำไปทำมายิ่งลืมไปหมดเพราะมันแห้ง มันทำจนลืมอ่ะ ชื่อก็เขียนแทบไม่ได้ก่อนดิฉันเนี่ยห่อยาฉันเนี่ยเท่าหม้อข้าว กินข้าวต้องเผื่อยา ถูกไหมคะ บอกได้เลยว่าฉันเป็นอัมพฤกษ์3 ปีไม่มีเงินรักษาตัวยาโรงพยาบาลลูกสาวทำงานโรงพยาบาลให้มาเป็นกระสอบแต่มันไม่ดีขึ้น กินไปก็บรรเทาไป พอมาที่จอยแอนคอยแล้ว3 วันฉันก็ไม่ดื่มแต่ฉันไปตื่นเต้นแผนการตลาด พอตื่นเต้นแผนการตลาดกลับมาศึกษาเรื่องยาเรื่องสมุนไพรแล้วยามันดีค่ะ พอฉันกินยาดีแล้วเป็นไงคะ เมื่อก่อนมาใหม่ๆเขาเรียกยายค่ะ แต่ตอนนี้คะอยู่มาเขาเรียกป้า หลังจากนั้นบางคนยังเรียกน้องอุ้ยดีใจค่ะที่เป็นน้องวันนี้ตบมือให้ผู้อายุน้อยค่ะ นะคะ ดิฉันอายุนิดเดียวค่ะ63ค่ะ นะคะ ฉันบอกได้เลยตอนที่ฉันมีแรงเสียดทานเนี่ย ฉันเป็นแม่ค้าสามีฉันถูกยิง นะคะลูกชายรู้สึกว่าตอนนั้นประมาณ2 ขวบเศษๆ ฉันก็ทำยังไงได้หมดเนื้อหมดตัวรักษาสามีที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ หลังจากนั้นดิฉันก็เลยบอกว่าเอาละเมื่อเฝ้าสามีเราเองก็ไปเข็นรถสี่มุมเมืองนะคะเข็นรถสี่มุมเมืองแล้วคราวนี้ลูกชายตัวเล็กทำไงคะขังค่ะ คนนี้เนี่ยเขาเห็นฉันตลอดนะคะ เดี๋ยวนี้ฉันบอกได้เลย ไม่เคยคิดฝันว่าฝันจะเป็นจริงเมื่อก่อนยังคิดว่าแผนการตลาดมันดีอย่างเงี้ยนะยามันก็ต้องดีสิปรากฏว่ายาก็ดีแผนก็ดีฉันก็เลยตัดสินใจเลยว่าทำจอยแอนคอยให้ได้เพราะนี่เยอะ ทำวันละ1,000 ถึง 15,000ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ถูกไหมคะหลังจากนั้นฉันก็ศึกษาหากระดาษแผ่นหนึ่งมาวงกลมไปวงกลมมาหนักเข้าหนักเข้าเพื่อนเยอะอยากรู้ถูกไหมคะฉันก็ไปได้กระดาษเศษมาอันนึงกระดานเศษอยู่ที่กองไม้อยู่ข้างหลังท่านประธานปลูกบ้านหรือว่าเขาจะรื้อเก็บใหม่ก็ไม่รู้มันไม่ไหม้ไม่หมดอะฉันก็ตัดมาฉันก็มาหัดวงกลมวงกลมมันก็ซ้อมพูดทุกวันอยู่บนบ้านร้างอะนะคะ มาใหม่ๆรองเท้าคนละสี พื้นมันดีแต่หูมันขาดก็ไปเอาอีกคู่นึงที่เขาทิ้งมาใส่ รองเท้าคนละสียังรวยได้ค่ะ แล้วพวกท่านมัวทำอะไรกันอยู่ ถูกไหมคะ มัวทำอะไรกันอยู่วันละ1,000 ถึง 15,000ท่านมัวไปเอาอะไรกันอยู่วันนี้ฉันก็ไม่เยอะหรอกค่ะบอกได้เลยได้50,000ค่ะวันนี้นะคะ เช็คดูได้ ฉันเนี่ยบอกได้เลยฉันสู้เพื่อทุกคนนะถ้าทุกคนบอกทำไม่ได้ โทษทีค่ะท่านยังไม่ได้ทำหรือท่านยังไม่ได้ศึกษาหรือท่านไปกลัวมันถูกไหมคะ ขนาดลูกฉันเองยังขังไว้ตัวฉันไปเข็นรถสี่มุมเมืองพอถึงเวลาต้องไปที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์บ้างภูมิพลบ้างรักษาสามีพอเขาหายแล้วเขาก็ไปที่อื่นนะคะก็ไม่เป็นไร แต่อยู่มานะคะเป็นโสดเป็นโสดเป็นโสดนะคะเป็นโสดนะคะแล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ได้มีคู่ครองอยู่นะคะพอหลังจากนั้นเสร็จคนเราอะถูกไหมจะไปจำอะไรกับความที่มันล้มเหลวถูกไหมคะ เดี๋ยวเนื้อที่มันจะไม่มีรับข้อมูลใหม่ใช่ไหมคะ ลืมให้หมดอดีตถูกไหม มันจะได้มีเนื้อที่ว่างที่รับข้อมูลใหม่ถูกไหมคะหลังจากนั้น ฉันแต่งงานไม่นานเท่าไหร่นะคะอยู่ด้วยกัน21 ปี พอมาเจอจอยแอนคอยฉันทำจอยแอนคอยนั่งนะคะนั่งอยู่นะคะ พอนั่งไปนั่งมาผลสุดท้ายสามีดิฉันก็เข้ามาแบบพลุงพลังก่อสร้างไง แล้วฉันบอกเอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิเพราะฉันทำงานตัวนี้ฉันก็มีเกียรติมียศนะยังไงก็ออกไปเถอะแต่ปรากฏว่าเขาว่าไงคะฉันจะให้แกเลิกไงแกยังไม่เข็ดอีกเหรอทำบริษัทนั้นมาแกยังไม่เข็ดอีกเหรอ เขาย้ำให้ฉันเลิกค่ะฉันบอกฉันไม่เลิกถ้าไม่อย่างนั้นคุณไปอยู่กับแม่ดิฉันก่อนผลสุดท้ายก็อยู่นานเกินไปก็เลยมีเขายืมไปใช้แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นโสดแล้วนะคะต้องสำเร็จให้ไวนะคะเดี๋ยวสามีเป็นของคนอื่นถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ฉันชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งวันนี้ลูกสะใภ้ลูกชายลูกสาวแต่อยากได้กำลังใจมากๆเลยอยากให้ขึ้นมากอดนะคะอยากได้ลูกสองคนมากอดมาเป็นกำลังใจ ฉันต่อสู้มา11 ปีแล้วนะคะไม่เคยหยุด นะคะเรียนรู้ตลอดสวดมนต์ไหว้พระหัดเขียนแผนการตลาดนะคะ หัดเขียนแผนการตลาดแล้วก็หัดเช็คคอมนะคะแล้วก็หัดกดเงินแต่ก่อนจะกดได้ ATM อมไป4 ใบค่ะ ประสบการณ์ดีไหมคะอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยก็เอาละวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะไม่มีเงินไม่สำคัญนะคะไม่มีรถไม่สำคัญไม่มีบ้านไม่สำคัญบอกได้เลยมันอยู่ที่ใจค่ะ นะมันอยู่ที่ใจวันนี้ฉันก็ไม่อยากให้เกินเวลานะคะแล้วก็ไม่อยากให้พูดมากกว่านี้เดี๋ยวเป็น President แล้วจะหมดเรื่องพูดถูกไหมคะ ถูกไหม ไม่อยากให้เกินเวลามาก เอาละอันชีวิตต้องคิดสู้ เราจะอยู่เหมือนเดิมอย่างนั้นหรือ เราจะต้องสร้างโลกใหม่ใบนี้ให้คนเขาล่ำลือว่าฉันคือผู้ไม่แพ้อย่างแน่นอนสวัสดีค่ะพบกันที่ President ค่ะ
ครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับที่เธอฝ่าฟันมาจนวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับจากคุณมะลิสุขเจริญนะครับ ต่อมาเชิญทุกท่านนะครับพบกับท่านต่อไปนะครับนั่นก็คือคุณสุทธิโรจน์ตั้งธนกิจโรจน์ครับซึ่งท่านเป็นผู้บริหารการตลาดในระดับ Director แผน Balance Team นะครับแบ่งปันอีกหนึ่งตัวอย่างแห่งโอกาสในหัวข้อวันนี้ก็คือโอกาสทางอาชีพสำหรับทุกๆคนนะครับเชิญพบกับคุณสุทธิโรจน์และขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
ท่านประธาน ดร.สมชาย หัจฉริหา ท่านที่ปรึกษา คณะ MDP และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านสวัสดีครับ ผมสุทธิโรจน์ตั้งธนกิจโรจน์ ผมมีความสำเร็จในธุรกิจ จากการทำงาน จากอดีตถึงปัจจุบัน มีธุรกิจใหญ่โตหลายสาขา มีรายได้7 หลักต่อเดือน และมีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ผมมีประสบการณ์ชีวิตอย่างไร ถึงมาสำเร็จ ผมเป็นคนเกิดจังหวัดชลบุรี อายุ 12 ก็ย้ายไปอยู่หาดใหญ่ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟ ผมเป็นคนไม่ปิดกั้นตัวเอง ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษา และค้นหาว่า อะไรล่ะ ที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จ แล้วผมก็ค้นพบว่า ชีวิตคนเรา ต้องสู้จึงจะรวย ในห้องนี้ใครสู้ขอเสียงหน่อยครับ เมื่อต้องสู้จึงจะรวย อายุ 15 ผมจึงไปเรียนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ อายุ 23 ผมก็เปิดร้านเป็นของตนเอง เป็นร้านเล็กๆและจากนั้นก็ได้ขยายธุรกิจจนถึงวันนี้ หลายๆคนก็ถามผมว่า ผมรวยอยู่แล้ว มีธุรกิจก็ใหญ่โต และธุรกิจก็ดีด้วย ทำไมจึงมาทำ J&C ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า จริงอยู่ ธุรกิจผมทุกวันนี้ดี แต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะดีไปถึงยุคลูกหลานของผมหรือไม่ และเป็นธุรกิจที่ผมต้องลงทุนเองอยู่ตลอด อย่างสาขาล่าสุดของผม ผมต้องลงทุนเองมากกว่า 40 ล้านบาท และถ้าผม ต้องการที่จะขยายสาขาอีก ผมก็ต้องลงทุนอีก แต่เมื่อผมมาพบกับธุรกิจ JNC ผมเห็นความสวยงามของธุรกิจ เป็นธุรกิจที่ผมไม่ต้องลงทุนเอง ผมไม่ต้องรับความเสี่ยงเอง ผมไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ค่าพนักงาน ผมไม่ต้องปวดหัวที่ต้องสต็อกสินค้า และเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์อนาคตของโลกที่แข่งขันได้ นี่คือความสวยงามของ JNC และผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งพ่อรวยสอนลูก เขียนโดยโรเบิร์ต คิโยซากิ หนังสือได้เขียนมาว่า คนรวยที่สุดในโลก มองหาวิธีการสร้างเครือข่าย และในปี 2010 เป็นต้นไป โลกจะก้าวเข้าสู่เครือข่ายที่บูมสุดขีด นั่นหมายถึงว่า บุคคลใดไม่มีเครือข่าย บุคคลนั้นจะตกยุค เมื่อผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมเองก็ไม่อยากเป็นคนตกยุค จึงมาทำธุรกิจเครือข่ายอีกทางหนึ่ง โดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายของ JNC ภายใต้การนำของดร.สมชายหัตถ์ชิหา ผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์ มองทะลุโลกทุกมิติ ที่ทำให้ผมศรัทธาท่านมาก ผมเอง ทำธุรกิจส่วนตัวมาหลายปี มีโอกาสได้พบกับนักธุรกิจมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจในเอเชีย ในอเมริกา แต่ทุกท่านครับ ผมไม่เคยศรัทธาใครแบบเต็มร้อย แต่สำหรับดร.สมชายหัตถ์หา ผมศรัทธาท่านเกินร้อยครับ ท่านเป็นอัจฉริยะนักคิดที่โลกต้องจารึก ท่านทำในสิ่งที่คนอื่นในโลกนี้ไม่เคยทำมาก่อน และสิ่งนั้นก็คือ ห้าง J&C Modern Trade ขายตรงสะดวกซื้อแห่งแรกของโลกครับ เมื่อผมเข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ ผมพบว่า J&C เป็นธุรกิจที่มั่นคง ที่ผมมั่นใจที่จะส่งต่อไปถึงยุคลูกหลานของผมได้ ผมจึงเข้ามาทำธุรกิจ J&C และสิ่งหนึ่งที่ผมตื่นเต้น ใน J&C ก็คือ ขณะนี้ท่านประธาน ได้ซื้อที่ดินไปทั่วประเทศ ในหลายๆจังหวัด ที่มีสนามบินขึ้นลง เพื่อเตรียมสร้างห้างสรรพสินค้า J&C รวมทั้งหาดใหญ่ที่ดิน3 ไร่กว่า ซึ่งผมเป็นคนแนะนำทำเลให้ท่านประธาน ขณะนี้ก็กำลังจะตอกเสาเข็ม ทุกท่านครับ สิ่งที่ผมตื่นเต้นก็คือเพราะทุกๆสาขา ผมเป็นเจ้าของด้วยครับ โดยที่ผมไม่ต้องลงทุนเอง ลงทุนโดยดร.สมชายหัตถ์หาปรบมือท่านครับ เข้ามาทำธุรกิจนี้ ถามว่าผมพบอุปสรรคอะไรบ้าง ผมพบอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ผมไปชวนเพื่อนๆคนรวยด้วยกันที่ทำธุรกิจด้วยกัน เพื่อนๆในสมาคม เพื่อนๆในสนามกอล์ฟ ปรากฏว่า ไม่มีใครมาทำกับผมสักคน นอกจากไม่มาทางผมแล้ว ยังวิจารณ์ผมอย่างหนักอีกด้วย เขาวิจารณ์ผมว่าไงครับ เขาบอกว่าผมสติเพี้ยนไปแล้ว มีธุรกิจใหญ่โต แต่ยังมาขายยาจีนโยงเหิง บางคนก็บอกว่า ผมบ้าไปแล้ว บางคนเจอหน้าผม เขาจะมองผมด้วยสายตาแปลกๆผมต้องทนกับสิ่งเหล่านี้มาตลอด ผมโกรธเพื่อนผมไหม ไม่โกรธ เพื่อนผมมีความผิดไหม ไม่มี เพราะเขาเหล่านั้น ยังไม่เข้าใจว่าผมคิดอะไรอยู่ แต่ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ รวมทั้งภรรยาผมในเบื้องต้น เธอก็ไม่เห็นด้วย โดยบอกว่าเราก็มีธุรกิจอยู่แล้วทำไมต้องมาทำ JNC แต่เมื่อภรรยาผม เริ่มเข้าใจมากขึ้น เริ่มรู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง และผมกำลังมาสร้างเครือข่ายที่รองรับกับโลกอนาคต เธอจึงหันมาเห็นด้วย ผมต้องปรับตัว เมื่อเข้ามาทำธุรกิจนี้ จากที่ผมทำธุรกิจส่วนตัวนั่งอยู่ในห้องแอร์ ผมต้องมาเรียนรู้ ต้องมาฟังการประชุม ต้องมาฝึกการพูด เรียนรู้หลายๆอย่าง จนปัจจุบันนี้ ผมเปิดคอร์สสอนธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเป็นคอร์สของท่านประธาน ที่สอนให้คนรวยเป็นเศรษฐีครับ และใน 3-4 ปีแรก ที่ผมเจออุปสรรคผมแก้อย่างไร ผมไม่ชวนคนรวยด้วยกัน เขาไม่เห็นด้วย แต่ผมไม่ล้มเลิก ผมไม่ยอมแพ้ครับ ผมหาวิธีใหม่ แล้วผมก็ค้นพบว่า ผมใช้วิทยุชุมชนครับ ในปีแรกในการออกสื่อก็ยังไม่ค่อยได้ผล แต่ต่อมา มี คนปลดหนี้ คนเป็นหนี้คนต้องการปลดหนี้ คนมองหาโอกาสได้เข้ามาในเครือข่ายผมจำนวนมาก ส่งผลให้ผมประสบความสำเร็จ ขึ้นตำแหน่ง2 Manager 2 Director และจะขึ้นตำแหน่ง President ใน2 เดือนข้างหน้านี้ครับ และผมมีเป้าหมายยังไงใน JC และได้อะไร ผมมีเป้าหมายจะสร้าง President 64 คนทั้งซ้ายฝาครับ ให้มีรายได้หลักล้านต่อเดือน ภายในไม่เกิน 5-10 ปีนี้ ผมจะสร้างทีมผมให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ผมจะพาทีมผมไปเป็นเศรษฐีด้วยกันครับ และไปอะไรจากธุรกิจนี้ ขณะนี้ทุกรหัสรวมกัน ผมมีรายได้ 6 หลักต่อเดือน และผมได้รถเบนซ์ CLS ราคา 5 ล้านบาทจาก JC ครับ และผมได้ท่องเที่ยวฟรีกับ JC มาแล้วหลายประเทศ และล่าสุด เพิ่งผ่านไป 3 วัน ไปเที่ยวดูไบ ไปขึ้นตึกที่สูงที่สุดในโลกกับ JNC ขอบคุณ JNC ครับ และผมศรัทธาอะไรใน JNC ผมศรัทธาดร.สมชายหัตถชินหาครับ ท่านเป็นคนเก่งที่ก้าวล้ำโลก ที่มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครในโลกทำให้ผมศรัทธาความคิดท่านมาก และผมศรัทธาระบบกับเครื่องมือที่ท่านสร้าง เป็นระบบที่สุดยอดที่ไม่เคยมีก่อนในโลกนี้ เป็นระบบที่ตอบโจทย์ของโลกอนาคตได้ นี่คือความเหนือชั้นของ JNC ที่ผมศรัทธาครับ และผมศรัทธาทีมของผมที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยกันครับ และสุดท้ายนี้ ผมฝากถึงนักธุรกิจด้วยกัน วันนี้ผมรู้ว่าอนาคตของโลกจะเกิดอะไรขึ้น ธุรกิจเล็กใหญ่ที่ไม่มีระบบที่แข่งขันไม่ได้ จะอยู่ไม่ได้ จะหายสาบสูญไป วันนี้ธุรกิจที่มีระบบอย่างเช่น JNC จะเข้ามาแทนที่ แล้วท่านจะรอให้ถึงวันนั้นมาก่อนหรือ ผมเองไม่รออย่างแน่นอน เพราะผมรู้ว่าถ้ารอถึงวันนั้น ทุกอย่างจะสายไป วันนี้ผมรู้ก่อนว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น ผมจึงมาบอกท่าน และ JNC จะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์อนาคตของโลก ทุกท่านครับ วันนี้ถ้าผมเป็นคนบ้าแล้วมีเบนซ์ขับ มีธุรกิจที่ขยายกว้างขึ้น มีรายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนในห้องนี้ จงมาเป็นคนบ้าเหมือนผมเถอะ สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณสุทธิโรจน์ตั้งธนกิจโรจน์นะคะ ท่านผู้บริหารการตลาดระดับ Director ในแผน Balance Team นะคะ